หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ 17 ตอนลดตัวลงแต่งให้ ขบวนรถของเย่เสี่ยวเทียนถูกซุ่มโจมตีระหว่างทางหลังการต่อสู้กำลังทั้งหมดล้วนมารอรับใต้เท้าถูซือกลับไปดังนั้นที่หน้าตึกตระกูลอันปรากฏผืนธงโบกสะบัดดาบทวนสะท้อนประกายเย็นเยียบหากว่าเย่เสี่ยวเทียนถูกทำร้ายเสียชีวิตในตึกตระกูลอันกำลังขบวนนี้จะบุกเข้ามาขอ เป็นหยกศิลาล้วนแหลกลานเย่เสี่ยวเทียนพอออกจากตึกตระกูลอันทั้งหมดก็อารักขาเย่เสี่ยวเทียนกลับที่พักเนื่องจากเกิดการนองเลือดบนถนนยาวจางเจี้ยนซึ่งรั้งตำแหน่งปิงเป้ยเจียนซื่อสังกัดสำนักถีสิงอั้นฉาซือ จึงระดมกำลังถืออาวุธเดินตรวจตราตามท้องถนนพอเห็นเย่เสี่ยวเทียนยกกำลังกลับกลัวว่าจะเกิดเรื่องอีกจึงไล่กวดตามมากลายเป็นขบวนใหญ่โตเย่เสี่ยวเทียนพอกลับถึงที่พักหลี่ชิวฉือก็ออกมารับหน้าเย่เสี่ยวเทียนทราบว่าพฤติการของตนเองต้องกระตุ้นปฏิกิริยาของทางการจึงมอบหมายให้หลี่ชิวฉือติดต่อกับทางการหลี่ชิวฉือเคยยึดอาชีพส่งสื่อย่อมสนิทสนมคุ้นเคยกับคนของทางการเย่เสี่ยวเทียนสอบถามถึงสภาพของทางการจากหลี่ชิวฉือหลี่ชิวฉือกล่าวด้วยความหวั่นวิตกว่ามีข่าวไม่สู้ดีนักฟังว่าเฉินเนี่ยไถใต้เท้าเฉินประกาศจัดการกับตงองค์สั่งให้หาหลักฐานความผิดของท่านเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าเมืองกุ้ยหยางคงจะวุ่นวายอีกระยะหนึ่งเฉินเนี่ยไถ ไม่แน่ว่าจะรอดต่อไปไม่มีกำหนดหากว่ามันหาหลักฐานไม่ได้จะยอมสะกดอดกลั้นหรือ หลี่ชิวฉือกล่าวว่านี่เป็นเรื่องที่เสวียเซิงเป็นห่วง เฉินเนี่ยไถเป็นตัวแทนของราชสำนักตงองค์ไม่อาจจัดการกับมันเช่นที่กระทำต่อผู้อื่นหากเฉินเนี่ยไถประกาศจับตัวตงองค์ตงองค์คงไม่อาจขัดขืนกระมังเย่เสี่ยวเทียนยกมือไพล่หลังเดินไปมาในห้องครู่หนึ่งพลันก็หยุดเท้าลงกวักมือเรียกหลี่ชิวฉือมาถึงข้างกายสั่งเบาๆต่อเขาหลายคำหลี่ชิวฉือหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพล่งว่าตงองค์นี่เกรงว่า ไม่ถูกต้องเย่เสี่ยวเทียนกล่าวเสียงหนักๆว่าเหตุการณ์ถึงขั้นนี้ไม่มีทางถอยแล้วหลี่ชิวฉือขบกรามกล่าวว่าถูกแล้วเสวียเซิงจะไปจัดการขณะที่เขาเดินออกไปพอดีสวนกับหัวหวินเฟยหัวหวินเฟยเป็นมือดีผู้หนึ่ง แต่ไม่ได้เพียงเป็นองครักษ์พิทักษ์ที่ข้างกายเย่เสี่ยวเทียนมีองครักษ์พิทักษ์อยู่แล้วเย่เสี่ยวเทียนจึงส่งเขาออกไปสืบข่าว ของตระกูลเฉาตระกูลจันเย่เสี่ยวเทียนเห็นหัวหวินเฟยมีสีหน้าร้อนรุ่มอดกล่าวมิได้ว่าเป็นไรตระกูลเฉาตระกูลจันมีความเคลื่อนไหวอันใดหรือ หัวหวินเฟยสั่นศีรษะกล่าวว่าพวกมันหดหัวในกระดองไม่มีความเคลื่อนไหวใดแต่ที่ขากลับข้าพเจ้าฟังว่าเหล่าถูซือชุมนุมที่ตึกตระกูลอันหารือวิธีจัดการกับพี่ใหญ่เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่ามิผิดข้าพเจ้าไปที่ตระกูลอันแล้ว หัวหวินเฟยมีสีหน้าประหลาดพิกลกว่าเดิมกล่าวว่าผู้น้องทราบเรื่องที่พี่ใหญ่ไปยังตระกูลอันแล้ว ทั้งยังทราบเรื่องที่ขบวนรถของพี่ใหญ่ถูกซุ่มโจมตีผู้น้องหมายความว่าหลังจากที่พี่ใหญ่จากมาทราบหรือไม่ว่าในตึกตระกูลอันเกิดเรื่องอันใดเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไม่ทราบ แต่พวกมันอย่างมากก็เอะอะโวยวายต่อไปต้องไม่กระโดดออกมาแบกหม้อก้นดำด่าแทนตระกูลเฉาตระกูลจันท่านหวั่นวิตกอันใด หัวหวินเฟยกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าพี่ใหญ่ไม่ทราบเรื่องที่คุณหนูเถียนประกาศว่าขอเพียงพี่ใหญ่ฆ่าจันปอสงได้นางจะลดตัวลงแต่งให้ เย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบกล่าวว่า ลดตัวลงแต่งให้แต่งกับผู้ใด หัวหวินเฟยกล่าวว่าย่อมแต่งให้กับท่านที่ฆ่าจันปอสง ที่แท้เย่เสี่ยวเทียนพอออกจากตึกตระกูลอันเถียนเมี่ยวเหวินก็เปิดโปงว่าจันปอสงคิดร้ายต่อนางหลังจากแผนการล้มเหลวก็อับอายกลายเป็นโทสะคิดฆ่าคนปิดปากนางเป็นสตรีอ่อนแอแค้นนี้ควรสะสางอย่างไรโดยส่วนตัวแล้วนางหวังให้เย่เสี่ยวเทียนฆ่าจันปอสงไม่ว่าผู้อื่นมองอย่างไรขอเพียงเขากระทำได้ในสายตาของนางยึดถือเป็นวีรบุรุษดังนั้นขอเพียงเย่เสี่ยวเทียนฆ่าจันปอสงได้นางยินยอมแต่งให้กับเย่เสี่ยวเทียนนี่เป็นคำประกาศของนางหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนออกจากตึกตระกูลอันเย่เสี่ยวเทียนหาทราบไม่ว่ายามนั้นต้องตะลึงลานชั่วขณะพลันก็กระโดดปราดขึ้นร้องว่านางคิดอ่านวางแผนเช่นนี้หรือช่างคิดอ่านวางแผนไปแล้วคราครั้งนี้ถึงรอบหัวหวินเฟยตะลึงลานเถียนเมี่ยวเหวินเป็นโฉมสคานล่มเมืองต่อให้ฮ่องเต้เปิดศึกเพราะนางหัวหวินเฟยก็ไม่ประหลาดใจจะอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนไม่ปล่อยปละละเว้นจันปอสงอยู่แล้วฉะไหนมีปฏิกิริยารุนแรงถึงเพียงนี้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าหากว่าข้าพเจ้าฆ่าจันปอสงไม่ได้กลับถูกคนฆ่าตายนางก็ไม่เสียดายอันใดหากว่าข้าพเจ้ากับจันปอสงตกตายตามกันนางก็ไม่ต้องจ่ายอันใดหากข้าพเจ้าฆ่าจันปอสงแต่แผนการใหญ่ไม่ลุล่วง เพียงพ่วงนางเข้ามาคนหนึ่ง หญิงสาวที่แต่งออกเฉกเช่นน้ำที่สาดออกไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเถียนอีกนี่มิใช่คิดอ่านวางแผนหรอกหรือ เถียนเมี่ยวเหวินมิสู้เปลี่ยนเป็นเถียนส่วนผานจึงถูกต้อง วงเล็บเถียนส่วนผานหมายถึงลูกคิดแซ่เถียนเอ่ยถึงตอนนี้ปรากฏองครักษ์ผู้หนึ่งเข้ามารายงานว่าไต่เท้าแม่นางเถียนนั้นมาอีกแล้วเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าขอเชิญเถียนส่วนผาน องครักษ์นั้นรับฟังไม่เข้าใจแต่ว่าเขาไม่ต้องเข้าใจจะอย่างไรใต้เท้าถูซื้อสั่งอย่างไรเขาก็ถ่ายทอดตามนั้นจึงรีบลุดถึงลานตึกร้องขานว่าใต้เท้าขอเชิญเถียนส่วนผาน เถียนเมี่ยวเหวินพอฟังคำเถียนส่วนผานต้องงงงันวูบพลันยิ้มออกมายิ้มอย่างกระดากอยู่บ้างจากนั้นก็เดินชดช้อยเข้าห้องรับแขกด้วยอริยบทอันสวยงามเย่เสี่ยวเทียนกำลังขุ่นข้องใจไม่มีเวลาชื่นชมกับความงามของนางพอพบหน้านางก็กล่าวว่าแม่นางเถียนก่อนหน้านี้มิใช่ตกลงว่าหาโอกาสจัดการกับจันป๋อสงให้กับตระกูลเถียนท่านท่านจะจ่ายค่าตอบแทนเป็นทรัพย์สินก้อนโตตอนนี้ไฉนกลายเป็นท่านลดตัวลงแต่งให้เถียนเมี่ยวเหวินกล่าวเสียงละห้อยท่านตอแยเพศภัยใหญ่หลวงเกินไป เราไม่กล้าเป็นพันธมิตรกับท่านข้าพเจ้าได้แต่แสดงความขอบคุณต่อท่านในฐานะส่วนตัวเมื่ออยู่ในฐานะส่วนตัวไหนเลยมีทรัพย์สินก้อนโตนอกจากตัวข้าพเจ้าแล้วก็ไม่มีของมีค่าอันใดเย่เสี่ยวเทียนกล่าวด้วยความคับข้องใจว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าใหญ่ไม่ใช่เสียเปรียบไปเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวอย่างขึงขังว่าต่อให้ไม่มีข้าพเจ้าท่านมิใช่คิดจัดการกับตระกูลจันหรอกหรือตอนนี้ท่านอยู่ดีๆได้หญิงงามนางหนึ่งยังบอกว่าท่านเสียเปรียบอีก เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าหญิงงามอยู่ที่ใดเถียนเมี่ยวเหวินไม่กล่าวว่าอะไรเพียงยึดอกอูมตูมตั้งอวดโฉมต่อเย่เสี่ยวเทียนเขาใบหน้ายิ่งงามพอล่มเมืองได้เย่เสี่ยวเทียนอ้าปากค้างต่อให้ฝืนกับมโนธรรมประจำใจก็ไม่สามารถบอกกล่าวว่าคุณหนูมิใช่หญิงงามนางหนึ่ง เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ช่างนึกไม่ถึงจริงๆเถียนฉือเฟิ่งขดตัวในอ้อมอกบุรุษผู้หนึ่ง หนุนต้นแขนของเขาอย่างสบายอารมณ์ปล่อยผมยาวสยายดุจแพรไหม ถูกมืออันใหญ่โตของบุรุษผู้หนึ่งลูบไล้เบาๆจนหรี่ตาลงท่วงท่าเกียจคร้านราวกับแมวเปอร์เซียที่สูงสง่าตัวหนึ่งบุรุษที่เอนกายบนตั่งเตียงหลอหั่นคือหยางอิงหลงหยางอิงหลงก็มาถึงเมืองกุ้ยหยางเขาลูบไล้เรือนผมของเถียนฉือเฟิ่งยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าคนผู้นี้มีโชควาสนาจริงๆดังนั้น เราคิดหนุนส่งโชควาสนาของมันจวบกระทั่งสามารถใช้สอยมันเถียนฉือเฟิ่งชะไม้มองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าท่านต้องระวังไว้อย่าได้เลี้ยงเสือเพราะเป็นเพศภัยหยางอิงหลงหัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> เราจะเพาะเลี้ยงเสือจนเป็นเจ้าป่าตัวหนึ่งเลี้ยงเสือเพาะเป็นเพศภัยหรือหากว่าเราไม่มีความมั่นใจจัดการกับเสือตัวหนึ่งยังกล้าแย่งชิงบัลลังก์มังกรของตระกูลจูหรือเถียนฉือเฟิ่งยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าอย่างนั้นท่านจะออกหน้าช่วยพูดจาให้กับมันหรือไม่ตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนตกเป็นเป้าโจมตีของส่วนรวม อย่าได้เพาะเลี้ยงเสือไม่สำเร็จ ถูกผู้อื่นจับตุนรับประทาน หยางอิงหลงยิ้มพลางสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่ อาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกดินวสันต์พ้นผ่านเหมันแทนที่นี่เป็นคำกล่าวของเท่าแซ่อันดูถ้ามันมีเจตนาให้ท้ายเย่เสี่ยวเทียนตอนนี้เรากลับไม่สะดวกกับการออกหน้าหากว่าเราออกหน้าค้ำประกันให้กับเย่เสี่ยวเทียนเกรงว่าเท่าแซ่อันกลับไม่ยอมปล่อยปละละเว้นมันแล้ว อันเหล่าแย่จื่อสามารถให้ท้ายเย่เสี่ยวเทียนเพราะว่าเย่เสี่ยวเทียนยังไม่ส่งผลคุกคามต่อตระกูลอัน แต่หากหยางอิงหลงหนุนหลังเย่เสี่ยวเทียนถึงแม้ว่าเหล่าแมวและสุนัขจะคุกเข่าลงแต่คนในจตุเท้าโลกบาลอื่นต้องออกมาทุบตีเย่เสี่ยวเทียนเถียนฉือเฟิ่งกล่าวว่าเฉาสุยซีกับจันป๋อสงเล่า ท่านคิดจัดการกับพวกมันอย่างไรกล่าวไปพวกมันเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์สองตัวหยางอิงหลงกล่าวว่าเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์สองตัวจริงแต่เราจุบเลี้ยงสุนัขดินสองตัวเพื่อใช้ป้อนเสือร้ายตัวหนึ่งตอนนี้เสือร้ายตัวนั้นคิดกินสุนัขดินสองตัวเราใหญ่ต้องขัดขวางยังคงปล่อยให้มันรับประทานเถอะเถียนฉือเฟิ่งถอนใจเบาๆกล่าวว่าเฮ้ยเป็นสุนัขของนายผู้เฒ่าท่านช่างน่าเวทนานักหยางอิงหลงหัวเราะออกมาพลางก็ตบตะโพกอันกลมกลึงของนางกล่าวว่า <laughs> ท่านเป็นแมวของเราไม่ใช่สุนัขของเราเถียนฉือเฟิ่งหยีตาลงคล้ายกับกลายเป็นแมวตัวหนึ่งจริงๆคุณหนูเถียนประกาศว่าขอเพียงเย่เสี่ยวเทียนสามารถฆ่าจันป๋อสงนางจะลดตัวลงแต่งกับเขาโดยกระชั้นชิดติดกันตระกูลเฉาตระกูลจันก็ตั้งรางวัลเช่นกันถูซือทั้งสองประกาศว่าผู้ใดฆ่าเย่เสี่ยวเทียนได้จะได้รับเงินรางวัล 10,000 ตำลึงทั้งแต่งตั้งเป็นโถเหยินวงเล็บในที่นี้หมายถึงหัวหน้าชนกลุ่มน้อยคุณหนูเถียนย่อมเป็นหญิงงามแห่งยุคที่หายากยิ่งคือแต่ต่อให้หญิงอื่นงดงามเท่านางถึงกับงดงามกว่านางแต่ไม่มีศักดิ์ฐานะเทียบเท่านางน่าเสียดายที่คุณหนูเถียนกำหนดไว้อย่างชัดแจ้งมีแต่เย่เสี่ยวเทียนจึงมีคุณสมบัติเช่นนี้ไม่ใช่อาเมาอาโก วงเล็บแมวหรือสุนัขโชคดีฆ่าจันปอสงได้ก็สามารถตบแต่งคุณหนูเถียนไปเย่เสี่ยวเทียนหล่อเหลาเยาว์วัยทั้งยังเป็นชนชั้นถูซือภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ ค่อยมีคุณสมบัติตบแต่งคุณหนูเถียนไปเป็นภรรยาตรงกันข้ามรางวัลที่ตระกูลเฉาตระกูลจันตั้งเอาไว้ไม่มีข้อจำกัดไม่ว่าผู้ใดขอเพียงฆ่าเย่เสี่ยวเทียนได้จะได้รับเงิน 10,000 ตำลึง ทั้งได้รับแต่งตั้งเป็นจากตระกูลเฉาและตระกูลจันเป็นโถเหยินท่านหนึ่ง คนตายเพราะสมบัตินกตายเพราะอาหารเงื่อนไขนี้สร้างความหวั่นไหวใจแก่ผู้คนปรากฏผู้คนสี่เส้นทางลอบเข้าที่พักของเย่เสี่ยวเทียนคิดลอบสังหารเขาแต่ถูกองครักษ์ของเย่เสี่ยวเทียนจับตัวไว้คนเหล่านี้ถูกเย่เสี่ยวเทียนประหารฆ่าทิ้งแต่ไม่แน่ว่าจะสกัดยับยั้งผู้อื่นได้เย่เสี่ยวเทียนได้แต่เก็บตัวอยู่ในบ้านท่านผู้วิเศษบอกแล้วว่าให้เรียกข้าพเจ้าเป็นใต้เท้าหากเรียกท่านผู้วิเศษถูกผู้คนได้ยินจะเกิดมรสุมวุ่นวายเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวกับสตรีสาวที่หน้าตาหมดจดที่เบื้องหน้าสตรีสาวนั้นหน้าแดงระเรื่อเปลี่ยนเป็นเรียกหาว่าถูกแล้วใต้เท้าสตรีสาวนางนี้แซ่ใต้เรียกว่าไต้วินซีเป็นหนึ่งในศิษย์ของเก๋อเม่าเล่า ฝึกวิชาหนอนคุณใสเก๋อเม่าเล่าเข้าร่วมช่วงชิงตำแหน่งท่านผู้วิเศษหลังจากล้มเหลวฝ่ายของเขาถูกชำระสะสางสิ้นแต่ไต้วินซีไม่ได้เข้าร่วมกับเก๋อเม่าเล่าเนื่องเพราะก่อนหน้านี้นางแต่งออกไปเป็นหูหยิน ของหนึ่งในเจ็ดองครักษ์พิทักษ์นิกายเทพคุณใส แต่เนื่องจากนางกับเก๋อเม่าเล่ามีความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับศิษย์ครอบครัวของนางจึงถูกเนรเทศไปยังหุบเขาทรายทองใช้ชีวิตเยี่ยงทาสไม่มีวันกลับออกมาแต่ดีที่เย่เสี่ยวเทียนยื่นมือช่วยเหลือครอบครัวของนางจึงได้รับอิสระดังนั้นสำนึกบุญคุณของเย่เสี่ยวเทียนอย่างสูงเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านกระทำเรื่องหนึ่งเฉาสุยซีกับจันป๋อสงหดหัวในกระดองไม่ออกมาข้าพเจ้าเองก็อับจนปัญญาพวกมันต้องไม่ซ่อนตัวอยู่ในตึกรอให้ข้าพเจ้าลงมือหากแต่ต้องขอกำลังหนุนจากรังเก่าจึงต้องจัดการกับพวกมันโดยเร็วขอเพียงกำจัดคนหนึ่งคนใดที่เหลือจะไม่กล้าต่อกรกับข้าพเจ้าอีกไต้วินซียืนตัวตรงชีวิตความเป็นอยู่ในหุบเขาทรายทองเลวร้ายถึงขีดสุดทำให้นางมีสภาพอันซีดเซียวจนบัดนี้ยังไม่ฟื้นคืนมาดังเดิมแต่คำพูดของเย่เสี่ยวเทียนปลุกเร้าให้ใบหน้าอันขาวซีดของนางปรากฏสีแดงซ่านขึ้นสาวกนิกายเทพคุณไสยที่ได้รับมอบหมายหน้าที่จากท่านผู้วิเศษจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงอย่าว่าแต่เย่เสี่ยวเทียนยังมีบุญคุณต่อครอบครัวของนางอย่างที่ตอบแทนไม่หมดดังนั้นไต้อินซีก้มศีรษะกล่าวว่าใต้เท้าวางใจผู้น้อยจะปฏิบัติหน้าที่ให้จงได้ เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะ ไต้วินซีค่อยล่าถอยไปอย่างนอบน้อมเย่เสี่ยวเทียนระบายลมจากปากเอนกายบนเก้าอี้อย่างเกียจคร้านการได้รับความเคารพเทิดทูนจากผู้ใต้บังคับบัญชาประหนึ่งเทพเจ้านับเป็นเกียรติประการหนึ่งและเป็นความทุกข์ทรมานประการหนึ่งไม่ว่านั่งหรือนอนจะเดินจะเหินล้วนต้องระวังหาเป็นอิสระเสรีเช่นหัวหวินเฟยกับหลี่ชิวฉือไม่ เถียนเมี่ยวเหวินกลับถึงบ้านไม่ถึงครึ่งชั่วยามเถียนปิงฮุยก็รุดมาอย่างโกรธแค้นตำหนิว่าท่านเหลวไหลแล้วฉะไหนตัดสินใจเช่นนี้ได้ทั้งยังประกาศต่อหน้าผู้คนมากมายไม่อาจแก้ไขกลับกลายได้ เถียนเมี่ยวเหวินจิบชาอย่างปลอดโปร่งกล่าวว่า พี่ใหญ่เห็นว่ามีอันใดไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้ต้องแสดงความอ่อนแอต่อศัตรูคุณหนูเถียนคิดแก้แค้นยังทำไม่ได้ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่แล้วมาพวกเราหาโอกาสอันเหมาะสมที่ร่วมมือกับเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ใหญ่ไม่ใช่เป็นจังหวะจะโคนอันดีเถียนปิงฮุยอับจนถ้อยคำได้แต่นึกหาเหตุผลว่าแต่ว่าพี่ชายเช่นบิดาท่านไม่หารือกับเราก็ด่วนตัดสินใจออกจะไม่รู้กฎเกณฑ์ไปแล้วเถียนเมี่ยวเหวินเชิดปากน้อยๆกล่าวว่าพี่ใหญ่ระหว่างกฎเกณฑ์กับการฟื้นฟูตระกูลเถียนไหนส่วนไหนสำคัญกว่าอีกประการมันต้องฆ่าจันป๋อสงลงข้าพเจ้าค่อยทำตามคำมั่นสัญญาหรือว่าท่านไม่ต้องการให้มันฆ่าจันป๋อสงหรือเถียนเปียงฮุยอับจนถ้อยคำเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่า นี่เป็นโอกาสสำคัญที่ตระกูลเถียนเราจะฟื้นคืนมาใหม่ แต่ก่อนที่จะลงมือสำเร็จพวกเราไม่อาจเสี่ยงอันตรายมัดตระกูลเถียนกับติดกับมันนอกจากข้าพเจ้าจะเสียสละตัวเองแล้วพี่ใหญ่ยังนึกหาวิธีที่ดีกว่านี้ได้หรือไม่เถียนปิงฮุยแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> เสียสละตัวเองหรือเกรงว่าท่านพึงพอใจต่อชายในฝันผู้นี้ยิ่ง เถียนเมี่ยวเหวินแย้มยิ้มพลิ้มพลายกล่าวว่าใช่แล้วข้าพเจ้าพึงพอใจยิ่งดังนั้นข้าพเจ้ายอมเสียสละตัวเอง นางงอนิ้วนับแล้วกล่าวอย่าว่าแต่ตระกูลเถียนที่ตกต่ำแม้แต่ตระกูลอันซ่งและหยางผู้เป็นบุตรีสามารถแต่งให้กับถูซือคนหนึ่งถือว่าคู่ควรยิ่งแต่ถูซือส่วนใหญ่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเมื่ออายุ50เศษถูซือที่อายุยังเยาว์แทบนับตัวได้ดังนั้นธิดาสูงศักดิ์ส่วนใหญ่ได้แต่แต่งกับชายหนุ่มที่อาจได้เป็นถูซือแต่ไม่แน่ว่าจะได้สืบตำแหน่งจริงๆ ประการนี้ข้าพเจ้าถือว่าได้เปรียบมันเป็นชนชั้นถูซือทั้งหล่อเหลาเยาว์วัยหากมันสามารถฆ่าจันป๋อสงทั้งแก้ไขวิกฤตการณ์ที่ประดังตามมาได้ถือเป็นผู้ที่มีความสามารถพี่ชายที่เฉกเช่นบิดากระทั่งน้องเขยเช่นนี้ยังไม่พึงพอใจท่านต้องการให้ข้าพเจ้าแต่งกับผู้ใด เถียนปิงฮุยอ้าปากค้างไม่สามารถกล่าววาจาได้เถียนเมี่ยวเหวินหยิบเทียบเชิญบนโต๊ะขึ้นผลักถึงเบื้องหน้าของเถียนปิงฮุยแล้วกล่าวว่าส่งเทียนเตาเชิญท่านไปร่วมงานเลี้ยง หากข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิดสมควรเป็นแม่นางส่งขอให้พี่ชายส่งเทียบเชิญมาแม่นางส่งชมชอบท่านจริงๆนางเป็นหญิงสาวที่ดีไม่ว่ารูปโฉมชาติตระกูลล้วนคู่ควรกับท่านขอให้พี่ใหญ่รักถนอมให้มากไว้เถียนปิงฮุยสะบัดแขนเสื้อก้าวยาวๆจากไปเถียนเมี่ยวเหวินยกถ้วยชาขึ้นจิบชาอีกคำหนึ่งตอนแรก ที่นางตั้งรางวัลเช่นนี้นางเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่จะดึงตัวผู้ช่วยเหลือมาให้กับตระกูลเถียนทั้งยังเป็นการหลีกเลี่ยงมิให้ตระกูลเถียนตกอยู่ในอันตรายยามพลุ่งพล่านใจจึงประกาศออกไป เมื่อกลับถึงบ้านนึกทบทวนดูนางเห็นว่าโดยส่วนตัวและส่วนรวมนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเย่เสี่ยวเทียนเป็นประมุขนิกายเทพคุณไสยคงไม่ถูกพี่ชายของนางลอบทำร้ายโดยง่ายดายนอกจากนางยินยอมเป็นสาวแก่ไม่เช่นนั้นยากจะหาบุรุษที่มีอายุยืนกว่าเย่เสี่ยวเทียนอีก มิหนำซ้ำหากเย่เสี่ยวเทียน สามารถแก้ไขวิกฤตการณ์เช่นนี้ตระกูลเถียนคงต้องพึ่งพาเขากว่าเดิม เมื่อถึงเวลาพี่ใหญ่คงไม่อาจหักใจลงมือนี่นับเป็นโอกาสที่จะช่วยแก้ไขอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ปกติของพี่ใหญ่ แต่ว่าทุกประการนี้ยังขึ้นอยู่กับผลประโยชน์โดยส่วนตัวนางไม่มีความรู้สึกอันลึกล้ำต่อเย่เสี่ยวเทียนสักเท่าใด ความรู้สึกนี้ลึกล้ำถึงขั้นที่นางยอมตัดสินใจแต่งให้หวังครองคู่อยู่ร่วมกับเขาหรือไม่ เถียนเมี่ยวเหวินถามใจตัวเองจวบกระทั่งดื่มชาจนหมดถ้วย ยังหาคำตอบไม่ ได้